มีภาพหลุดแอบคบซ้อนก็สิเบอร์หนึ่งนักตบชายสุดหล่อระดับโลก กับเบอร์หนึ่งหนังโป๊ญี่ปุ่นมาเจอกัน อืมชื่อไซกะ เรื่องนี้มันแซบคูณแซบเนาะก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะเป็นเชิงลบ สวัสดีทุกคนค่ะจริงใจเล่านะคะ วันนี้พี่บอยชวนเปลี่ยนเรื่องจากในประเทศไปสู่ต่างประเทศกันบ้าง แล้วก็เป็นเรื่องที่ฮือฮาเป็นเรื่อง gossip เป็นเรื่องที่อัปเดตแล้วกันหลาย ๆ คนที่ตามวอลเลย์บอลอยู่ก็คงจะอินกับเรื่องนี้ แต่หลาย ๆ คนที่ไม่ได้ตามวอลเลย์บอลอ่ะฟังสักนิดหนึ่งนะคะ จริง ๆ แล้วจะเรียก gossip ก็ได้จะเรียกว่าข่าวใหญ่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าชายวอลเลย์บอลของโลก เขาชื่อรันทากาฮาชิ นี่คือซุปตาร์วอลเลย์บอลที่ไปแข่งสนามไหนเนี่ยสาวๆก็จะชูป้าย เรียกว่าให้กำลังใจกันแน่นโดยเฉพาะที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะพี่บอยเจอเคยเจอน้องรันเนี่ยเมื่อประมาณสักปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นเนี่ยก็ฮือฮามากไปที่ฟิลิปปินส์เนี่ยคนหูเธอใช้คำว่ากรี๊ดเสียงหลงนะคะ เรียกว่าซุปตาร์เคป๊อปมาเมืองไทยโด่งดังอย่างไร น้องรันคนนี้เวลาไปที่ไหนก็ดังแบบนั้น แต่ทีนี้มันเจอประเด็นอะไร มันเจอประเด็นคบซ้อน และผู้หญิงที่เป็นคนที่มาซ้อนเขา ดันกลายเป็นนางเอก เอ วี ความดังคือยอดขายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น มันก็เลยแซบเรื่องนี้มันแซบคูณแซบในเมื่อผู้ชายที่ฮอตและโด่งดังที่สุดในแวดวงวอลเลย์บอลของโลก ไปเจอกับผู้หญิงที่แสดงหนัง เอ วี เนาะ Adult Video ของญี่ปุ่น มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่สนุกเลยนะคะ สื่อญี่ปุ่นแล้วก็สื่อที่เป็นเรื่องของสื่อวอลเลย์บอลทั่วเอเชียเนี่ยเล่าเรื่องนี้รายงานเรื่องนี้ และเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่หลาย ๆ คนเนี่ยตกใจนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าสื่อญี่ปุ่นเวลาเขารายงาน เขาตามติดชนิดที่เรียกว่ามีหลักฐานจังหนับเลยนะคะ อันนี้คือจริงใจเล่าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่บอยลงรายละเอียดนะคะ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณสปอนก่อนเนาะ Bond Booster Plex Pro Hair Treatment ตัวนี้เป็นสีฟ้าสวยช่วยบำรุงเส้นผมที่เจอความร้อนนะคะ เขาใช้เทคโนโลยีสูงสุดชื่อว่า อวิรานาโน เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้สารสกัดต่างๆเนี่ยค่ะผลักลงไปในส่วนลึกของเส้นผม สารสกัดจากน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะกอก อุดมไปด้วยสารสำคัญต่างๆ ที่จะช่วยให้เส้นผมของเรากลับมาแข็งแรง สีฟ้าเหมาะกับคนเจอความร้อนของเส้นผมเจอความร้อนนะคะ เจอไดเจอที่หนีบ ผมมันจะแตกปลายมันจะฟู ตัวนี้ใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ สีฟ้า ส่วนสีขาวที่พี่บอยโปรโมทไปเดือนก่อน ตัวนั้นเหมาะกับคนทำเคมี คนที่ไปดัดไปทำสีหนักๆ แล้วก็ไปยืดผมมันจะช่วยได้ไม่เหมือนกัน แต่ ดีทั้งคู่อยู่ที่ว่าศีรษะของคุณเส้นผมของคุณเนี่ยค่ะเจออะไรมานะคะ ซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตรวมไปจนถึงออนไลน์ พี่บอยปักตะกร้า พี่บอยมีลิงก์กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ใครซื้อแล้วใช้แล้วเม้นมาหน่อยดีจริงอย่างที่บอกหรือเปล่า กลับมาที่เรื่องวอลเลย์บอลเข้าเนื้อนะเข้าเนื้อนะ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าพี่บอยมาเล่าเรื่องนี้ทำไม เรื่องนี้เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นคุณภาพของสื่อญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี magazine หรือว่านิตยสารที่เป็น gossip แต่ gossip ของเขาเนี่ยเขาตามตามดูพฤติกรรมรันทากาฮาชิ เพราะว่าคนนี้เนี่ยก็เป็นขวัญใจของสาวๆเนาะมีคน follow โซเชียลของเขา สองสาม ล้าน มีการรายงานข่าวไปทั่วเอเชีย เขาเป็นเจ้าชายวอลเลย์บอลเนาะทีนี้เนี่ยสื่อเขาก็พาดหัวรุนแรงนั่นแหละ บอกว่ารันซุปตาร์วอลเลย์บอลเนี่ยมีภาพหลุดแอบคบซ้อนซ้อนคนหนึ่งก็คือแฟน ซึ่งเขารู้กันว่าเป็นอินฟูคนดัง อันนั้นก็คบกันโดยโดยโดยไม่บอกว่าเป็นแฟนอะแต่คนเขาก็บอกว่าพฤติกรรมมันเป็นแฟนเพราะเจอกันบ่อย ในขณะเดียวกันก็ชวนนักแสดง เอ วี ของคนญี่ปุ่นเนี่ยโนหนึ่งเนาะเป็นอันดับหนึ่งความนิยมไปนอนค้างอ้างแรมในโรงแรมห้าดาวนะคะ สื่อเนี่ยเขารายงานนะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยก็ไปที่ แหล่งกินเที่ยวของคนญี่ปุ่นของคนไฮโซนะชื่อว่าโรปงงิในกรุงโตเกียว แล้วก็เข้าเข้าออกออกหมายความว่ากินปาร์ตี้กับเพื่อนๆตีสองตีสามแล้วก็ออกมา แล้วก็มีการรายงานว่ามีภาพนะคะ นั่งแท็กซี่ไปที่โรงแรมห้าดาว แล้วก็เดินเข้าไป ในนั้น กลับออกมาสื่อเขาก็ตามติดคือสื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาตามมากเลย แล้วก็เห็นว่าตอนออกมาเนี่ยหน้าไม่แต่งประเด็นคือเขามองพฤติกรรมของรัน เพราะว่าเวลารันเนี่ย movement อะไรมีภาพเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่คนติดตามค่อนข้างจะเยอะ รายงานแบบนี้เลยนะคะว่าสื่อวอลเลย์บอลจากทีมสโมสรซันโตริซันเบิร์ดเนี่ยนะคะเขาออกมาเคลื่อนไหวหลังมีภาพที่เจ้าตัวเนี่ยแอบแฟนสาวนะมีแฟนอยู่แล้วแอบแฟนสาวไปค้างคืนกับดาราหนังโป๊ชื่อไซกะอ่านี่ก็เลยกลายเป็น ความสนุกของสื่อที่ต้องรายงานนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแฟนสาวของเขาชื่ออูกะ อูกะเนี่ยเป็นสาวโตเกียวแต่รันเนี่ยไปเล่นใช้ชีวิตอยู่ที่โอซาก้าก็ห่างกันพอสมควรคนละฝั่งทะเลคนละฝั่งของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เจอบ้างไม่เจอบ้างนะคะแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยมันมีภาพว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันเนื่องจากรันเนี่ยอยู่โอซาก้าอูกะอยู่โตเกียวเนาะอย่างที่พี่บอยบอกไปมันก็เลยทำให้เจอกันน้อยลงนะคะแต่มันมีช่วงเวลาที่เขาตามติดอ่ะแล้วเขาไปพบว่า รันเนี่ยไปหาไซกะนักแสดงหนังโป๊ก่อนที่จะนัดแล้วไปกินข้าวแล้วก็นอนกันที่โรงแรมมันเป็นข่าวใหญ่มากใหญ่จนน้องรันออกมาโพสต์นะคะผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองที่มียอดติดตามถึง สองจุดเจ็ด ล้านแปลเนาะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลเป็นไทยแบบนี้ผมขอแสดงความเสียใจและขอโทษอย่างสุดซึ้ง ที่เหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผมได้ถูกสื่อนำไปรายงานจนเกิดความวุ่นวายรันบอกว่าจากนี้ไปผมจะมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทกับการเล่นในฤดูกาลก็คือ เอส วี League ก็คือลีกวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นก็คือลีก สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก มันค่อมปีกันเนาะช่วงปลายปีกับต้นปีหน้าลีกเนี่ยจะเปิดฉากในวันพรุ่งนี้อย่างเต็มที่ก็คือจะตั้งใจเล่นลีกอย่างเต็มที่ที่จะเปิดตัวในวันวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยช่วงที่มันเป็นภาพข่าวออกมามันเป็นช่วงที่เขายังไม่เริ่มเล่นลีก มันก็เลยกลายเป็นความแบบพักผ่อนฮิวใจสุดท้ายค่ะมันก็เป็นเรื่องทีนี้เนี่ยมันก็มีชาวเน็ตนะชาวเน็ตเนี่ยขุดคลิปเก่าๆออกมานะบอกว่าไซกะเนี่ยเคยพูดถึงรันใน stream ใน live stream ของตัวเองแล้วก็ยอมรับว่าเป็นแฟนตัวยงติดตามผลงานของรันตั้งแต่สมัยเรียนว่าเขาก็ทรงหล่อ รันนี้ทรงหล่อเป็นทรงญี่ปุ่นหุ่นใหญ่ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าทรงดีนะกล้ามแขนเป็นมัดมัดกล้ามขาเป็นมัดมัด แล้วก็พี่บอยบอกได้เลยว่ารันเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่ไม่หยิ่งเสิร์ฟยิ้มเสิร์ฟความสุขให้บรรดาแฟนๆเยอะมากพี่บอยเจอเขาที่ฟิลิปปินส์ โอ้ ละลายเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่ไซกะไซกะรุ่นพี่นะอายุยี่สิบหกรันเนี่ยอายุยี่สิบสี่ไซกะจะชอบและสุดท้ายความชอบมันก็นำพาไปสู่การเดินทางอย่างที่บอกเนาะเป็นความสัมพันธ์กันไซกะเนี่ยเป็นนักแสดง เอ วี Adult Video นะคะเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆแล้วก็ทำสถิติเป็นนางเอกหนังโป๊ที่มีรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของญี่ปุ่นนะเป็นอันดับหนึ่งนะแล้วก็มีการจัดอันดับความฮอตว่ายังพัฒนาความฮอตไปเรื่อยๆยังฮอตไม่หยุดซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นที่สุดของฝั่งหนึ่งกับที่สุดของฝั่งหนึ่งมาเจอกันนะคะทีนี้ที่น่าสนใจคือเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า อันนี้เขาแฉนะไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะเจอน้องรันฟ้องเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกพฤติกรรมของน้องรันเนี่ยสุดหล่อของเราเนี่ยนะคะก็ มีหลายครั้งที่ชอบ direct message คุยกับสาวๆนะซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนรู้มันก็มีคนขุดเหมือนกันนะนะคะว่ารันเนี่ยชอบคุยกับสาวๆผ่านข้อความส่วนตัวซึ่งไม่แปลกเขาบอกว่ามันก็ไม่แปลกเพราะมันหมู่นักกีฬาไม่ค่อยได้เจอใครเขาก็จะคลายเครียดชีวิตด้วยการคุยกับสาวๆผ่านทางนั้นนะคะแต่มันก็สะท้อนถึงรสนิยมการใช้ชีวิตพฤติกรรมเนาะหลายคนก็มักจะเล่าให้พี่บอยฟังว่านักกีฬาเนี่ยโอ้โหเวลาเขาไปแข่งกีฬาระดับโลกอะสนามต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการ ใช้ชีวิตหลังจากแข่งเสร็จเนี่ยผ่านกิจกรรมความรักหลายครั้งที่เราจะถูกการรายงานใช่ไหมคะว่าโอ้แข่งขันโอลิมปิก ที่นู่นที่นี่นะคอนดอมเต็มไปหมดถุงยางอนามัยเกลื่อนกลาดอะไรแบบนี้เป็นต้นมันก็เป็นพฤติกรรมเขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมของนักกีฬาแต่ว่า อันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมหลายอย่างเนาะก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะเป็นเชิงลบซะส่วนใหญ่นะคะในขณะเดียวกันหลายคนหนุ่มๆด้วยกันเองก็บอกอืมถือว่าเป็นความโชคดีของน้องรันที่ ได้ใกล้ชิดแนบแน่นกับไซกะเรื่องไม่มีอะไรเลยแต่ญี่ปุ่นเวลาเขาจะเปิดตัวเวลาเขาจะแฉ หรือเวลาเขาจะ gossip โอ้โหเขาจัดเต็มข้อมูลมากพี่บอยตามอ่านอยู่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยข้อมูลแน่นมากนะคะมีภาพมีหลักฐานมีข้อมูลเขาไม่ได้ถ่ายเช้าแล้วออกเย็นนะเขาเก็บข้อมูลตั้งแต่กันยาพฤติกรรมเป็นยังไงยังไงยังไงเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังไม่มีลีก ยังไม่เริ่มสตาร์ทลีกบรรดานักกีฬาก็ ใช้ชีวิตแบบคนปกติก็เป็นช่วงพักผ่อนเนาะเพราะเวลาเข้าสู่ เกมการแข่งขันเข้าสู่การเก็บตัวของสโมสรเนี่ยมันก็อาจจะต้องเต็มที่ฝึกหนักนะคะเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งพี่บอยใช้ตรงนี้ขอบคุณสปอนเลยเดี๋ยวกลับมาจะมาเล่าความฮอตความที่สุดของน้องรันให้ฟังนะหลายคนอาจจะเพิ่งเคยเห็นหน้าน้องรันว่าหล่อขนาดนี้และอาจจะตามเป็นแฟนคลับน้องรันด้วยนะคะก็รอติดตามพี่บอยขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะตัวแรกค่ะฟาเกอร์ไทยแลนด์ส่ง Bond Booster เพกโป Hair Treatment สีฟ้าสวยตัวนี้มาใช้ช่วยดูแลเส้นผมคนที่เจอความร้อนใครที่ไดบ่อยๆหนีบบ่อยๆเจอแสงแดดผมจะฟูแล้วก็แตกปลายใช้ตัวนี้ได้ซองสีฟ้านะคะเขามีสารสกัดโดยใช้เทคโนโลยีสูงสุดชื่อว่าอวิรานาโนผลักวิตามินเข้าไปในเส้นผมในส่วนลึกไม่ว่าจะเป็นจากน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะกอกแล้วก็วิตามิน อี นะคะใช้แล้วจะช่วยให้เส้นผมของคุณกลับมานุ่มลื่นชุ่มชื่นในหนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะคะย้ำเนาะต่างจากสีครีมสีครีมขาวตัวนั้นจะเหมาะกับคนที่ เจอปัญหาเส้นผมจากเคมีซ้ำซ้อนปัญหาคือสีอะไรปัญหาคือตัวอะไรก็ใช้ให้ถูกนะคะซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าและกดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะพี่ใบปักตะกร้าไว้แล้วด้วยนะคะและขอบคุณรถยนต์โตโยต้าค่ะโตโยต้าวันนี้ขยายเวลากับข้อเสนอสุดพิเศษนะคะถ้า Cross ตอนนี้กับ Corolla Cross และ Yaris Cross ค่ะจะมีโปรดีๆที่ผ่อนสบายย้ำเนาะ moment นี้ต้องมี Cross นะคะ Corolla Cross ผ่อนต่ำ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทต่อเดือนหรือดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันชั้นหนึ่งค่ะส่วน Yaris Cross ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทต่อเดือนหรือดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ คิว อาร์ คือข้อมูลที่สแกนและจะเห็นข้อมูลเพื่อเพิ่มการตัดสินใจนะคะและย้ำว่าโปรสุดคุ้มจาก โตโยต้า ขยายเวลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ cross กันได้เลยนะคะและปิดท้ายที่ฟิล์มติดรถยนต์ลามิน่านะคะสามสิบปีลามิน่าอยู่คู่ทุก gen ด้วยความจริงค่ะลามิน่าฟิล์มฟิล์มกรองแสงหนึ่งเดียวที่ยืนยันใช้ค่า ที เซอร์เป็นการลดความร้อนจากแสงแดดจริงไม่ใช่ ไอ อาร์ ลามิน่าเนี่ยยืนเด่นด้วยนวัตกรรม Digital Boost ค่ะรองรับระบบรถยนต์ยุคใหม่ที่ไม่มีฟิล์มใดทำได้และยืนหยัดความเชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงทุกฟิล์มกรองแสงมากว่าสามสิบปีค่ะขอบคุณลามิน่าขอบคุณโตโยต้าและ ฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะ มามากันที่สุดท้ายน้องรัน ผู้ชายคนนี้เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์นะอันนี้พี่บอยเป็นแฟนวอลเลย์บอลพี่บอยใช้คำอย่างนี้แล้วกันว่าไม่เคยมีนักกีฬาวอลเลย์บอลชายคนไหนที่สร้างความฮือฮาได้ระ ในขณะนี้ในระดับนี้นะคะเพราะว่ารันเนี่ยเล่นวอลเลย์บอลในฐานะนักตบหัวเสาทีมชาติญี่ปุ่นนะตั้งแต่อายุ สิบเก้า แล้วก็เคยแข่ง ครั้งแรกระดับใหญ่ที่สุดก็คือโอลิมปิกที่โตเกียวเป็นเจ้าภาพช่วงโควิดนั่นแหละนะคะเขาโดดเด่นมากแล้วก็ตั้งแต่ประกาศตัวลงมาสาวๆแห่มารักทีมชาติญี่ปุ่นเยอะล้นหลามเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่บอยบอกไปเนาะรันเนี่ยมีฝีมือในการเล่นก็มีทักษะมี ความ ทรงแบบโอ้ ผู้ดีอย่างเงี้ยไม่ใช่ความว่าผู้ดีคือผู้ดีนะผู้ชายที่เป็นแบบทรงดีอ่ะสาวๆจะชอบมากนะคะมีป้ายทุกสนามแล้วก็เป็นคนที่เสิร์ฟ เสิร์ฟความ ตั้งใจความมุ่งมั่นของบรรดาแฟนๆที่มาถือป้ายรอหรือมาขอถ่ายรูปอันนี้พี่บอยบอกได้เลยว่า เขาน่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่มีฝีมือการเล่นที่ดีแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทีมชายญี่ปุ่นก็อาจจะไม่ได้ท็อปไปถึงระดับโลกที่เป็นแบบได้เหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงโอลิมปิกหรือว่าแชมป์โลกที่ผ่านมาชิงแชมป์โลกที่ ฟิลิปปินส์นะคะญี่ปุ่นตกรอบแรก แข่ง วี เอ็น แอล ก็ไม่ได้ถึงขนาดได้ได้แต้มสูงสุดเก่งระดับ top top ของเอเชียแต่ว่า ยังไม่ไปไกลระดับแบบแข่งกับยุโรปหรือว่าอเมริกาใต้ได้เรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายๆคนโฟกัสเนาะเดี๋ยวเรารอดูว่ากระแสจะเป็นยังไงเพราะว่าเรื่องเพิ่งสดๆร้อนๆกับการเปิดตัวการถูกแฉผ่านสื่อดังของญี่ปุ่นเดี๋ยวรอดูว่ากระแสจะเป็นยังไงแต่ว่าการออกมาดับไฟตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการออกมาขอโทษเลยด้วยการบอกว่าตัวเองจะมุ่งมั่นกลับไปทำงานในฐานะนักตบหัวเสาของทีมสโมสรและก็ทีมชาติญี่ปุ่นกลับไปลงสนามอย่างเต็มที่อย่างที่สุดอ่ะอันนั้นมันก็เป็นการฉลาดที่จะทำให้สถานการณ์ที่มันดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะเบาลงเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินเกมของน้องรันการเดินเกมของคนที่ให้คำปรึกษาผู้จัดการอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่คือ gossip ไม่มีอะไรเลยเธอเรื่องทั้งหมด gossip เบอร์หนึ่งของนักตบชายสุดหล่อระดับโลกกับเบอร์หนึ่งหนังโป๊ญี่ปุ่นมาเจอกันอืม นี่คือเรื่อง ที่ จริงใจเล่า เล่าแบบจริงๆเพราะว่าเราก็รักน้องรันนะเพราะหล่อมาก ขอบคุณที่ตั้งใจฟังนะคะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้านะสวัสดีค่ะ